วันนี้วันที่สอง เมษายน หกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้ และนาคเนรอีกสอง ไปอุปสมบทที่วัดป่าสนามชัยเนาะ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาด้วย ในธรรมเนาะ บุคคลใด ที่เป็นอยู่ในชอบโลกจะไม่ อรหันต์ เนาะ คือการเป็นอยู่ด้วยความมีสติ มีสติ รักษาศีลก็ไม่สมบูรณ์ถ้าขาดสตินะ เพราะฉะนั้น การมีสตินี้แหละ คือ การมีความเพียรขาดสติก็ขาดความเพียรเนาะ เพราะฉะนั้น จงฝึกเจริญสติในอานาปานสติเนาะ อย่านิ่งนอนใจ เนาะอย่านิ่งนอนใจ ที่การ จะมี กรรม กรรมบทสิบพวกเราจะชอบ ได้ฟังเรื่อยๆ กรรมกุศลกุศลกรรมบทสิบเนาะ กายกรรมกายกรรมการ คือ ทำหรือทำลายชีวิตผู้อื่นนี่เรียกว่ากายกรรมหนึ่งเนาะ สองไม่ลักขโมยหรือยัดทรัพย์ยึดเอาทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตนเนาะนี่ อ่ะ สามไม่ประพฤติผิดในกาม เนาะ นี่คือกรรมทางกาย วจีกรรมมีอยู่สี่ วจีกรรม มีอยู่ประเภท วจีกรรม เนาะ ประเภทที่หนึ่ง นะ คือ ไม่พูดเท็จคือไม่โกหก ประการที่สอง ไม่พูดส่อเสียด เสียดสี นะ ประการที่สามไม่พูดคำหยาบ นะ ประการที่สี่ไม่พูดเพ้อเจ้อนี่เรียกว่าวจีกรรมสี่เนาะ รวมอันแรกก็เป็นเจ็ดเนาะกับกายกรรมเนาะ ส่วน สามอย่างสุดท้ายเรียกว่าเป็นต้นเหตุของกรรมทั้ง มโนกรรม มโนกรรมเนาะ มโนกรรมมีอยู่สามประการ ไม่โลภไม่อยากได้ของคนอื่นนี่คือ กุศลกรรมทางมโนกรรม ประการที่สองไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่นเนาะ ประการที่สาม เห็นชอบ เห็นชอบ ในตามคันลองของธรรมเนาะนี่เรียกว่า กุศลกรรมมาบทสิบนี่นะนี่ทุกอย่าง ซึ่งอกุศลกรรมสิบเนี่ย ก็จะตรงกันข้ามกัน เนาะ อันนี้เรียกว่ากุศลกรรมบทมาบทเนาะ เพราะฉะนั้นกายกรรมก็คือ ไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่ต่อยไม่ตีไม่ฆ่าผู้อื่นนะ อ่า อันนี้เป็นกรรมหยาบๆกรรมละเอียดกลางๆก็คือวจีกรรมพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดทำร้ายคนอื่นนะพูดให้ร้ายคนอื่นนะ เอา เอาชั่วให้คนอื่นนี่เรียกว่า วจีกรรมนี่เป็นกรรม อ่ากลางๆ แบบ เท่ากายกรรมส่วนมโนกรรมเป็นกรรมที่ละเอียด นะ อ่า อ่าเป็นกรรมที่ ผูกพยาบาทอาฆาตเนาะอ่านี่นี่จะนำทุกข์เผาใจตัวเองได้นี่จะตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายเห็นไหมเพราะฉะนั้นขอให้ หลีกยกเว้นยกเว้นจาก อ่าอกุศลกรรมสิบนะคืออ่ากายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเนี่ย จงตรวจสอบตัวเองมีสติมีปัญญารักษาตัวเองให้พ้นออกจาก อกุศลกรรมสิบนี้เนาะ เอออ่าย่อลงมาเหลือใจอย่างเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องเจตนาคือกรรม ดูหัวใจเองเนี่ย มีศีลครบทุกอย่าง อ่ะ คือ อ่าดูเจตนา อ่าเจตนาที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น อ่ะเห็นไหม มีความเมตตาธรรม เป็นหลักเห็นไหม เออมีจะช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจเนาะ เห็นคนอื่นเดือดร้อนก็นะ เข้าไปช่วยเหลือ นะ อ่าเห็นไหมนี่เรียกว่าคนที่มีน้ำใจมีธรรมะมี <coughs> คุณธรรมมีจริยธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นรักษาใจของเราอย่างเดียวนี้แหละ นะให้มันดีมันงามนะ ให้มันผ่องใส ด้วยบุญด้วยกุศลนะ อ่า ส่วนคนอื่นทุกวันนี้เห็นไหม เออเรื่องของสังคมเรื่องของโลกอ่ะ เพราะมีคนเห็นแก่ตัว นะ โลกมันถึงได้เดือดร้อนอยู่เห็นไหม เออ เห็นไหมทุกวันนี้ก็ตามล่าตามพานตามเช็ดกันนะ เพราะอะไรล่ะเพราะมีคนประเภทหนึ่งนะ อ่าที่เห็นแก่ตัว อ่ะเห็นไหม อ่าพูดง่ายๆ คนอื่นจะเป็นยังไงช่างหัวมัน นี่ มีอยู่เยอะแยะมากมายในสังคมเพราะฉะนั้น หวังว่าลูกหลานในวัดป่าบ่อน้ำน้ำพระอินทร์ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะเป็นคนที่เต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจอันงดงาม พัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีเนาะเออ นะความดีก็จะไหลเข้าสู่ชีวิตของคนคนนั้น นะ อ่า ไม่ใช่ว่าอยากได้ดีอย่างเดียวแต่ไม่ยอมสร้างกรรมดีสร้างความดีเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะ จำไว้ เนาะ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนี่แหละนะ ศีลจะปกป้องคุ้มครองผู้รักษาศีลผู้มีศีลธรรมจะคุ้มครองผู้มีธรรม นะ จำไว้ ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้หรอก นอกจากเรานี่แหละประพฤติปฏิบัติทำร้ายตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นโปรดการระมัดระวังตัวเองเอาตัวเองให้รอดออกจาก อกุศลกรรมสิบนี้ให้ได้ หรือให้รอดออกจากความ เจริญสู่จิตใจตัวเอง <coughs> นะให้เจริญยิ่งไปเนาะ อยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำร้ายเราได้หรอกมีแต่เรานั่นแหละเนาะจงให้กำลังใจตัวเองให้ได้ ด้วยขันติอดทนด้วยบารมีนะ นะ จงเชื่อมั่นในความดีเนาะ อ่านะก็ขอให้อ่าทุกคนจงอ่าเจริญรุ่งเรืองในธรรมอ่าให้ยิ่งยิ่ง อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง กิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังสาธุ